สวัสดีค่ะ สวัสดีวัน เสาร์ ลงหวยให้วันวันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามวันจันทร์จ้ะ จะลงสูตรที่ว่าเข้าหกแปดแปดหกล่างให้นะคะ ลงสูตรเดียวพอค่ะ แถมสามตัวโต๊ดด้วย ลงสูตรเดียวจบเลย ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะหวยลาวพัฒนาค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ ฝากกดติดตาม ลงให้ลงให้ ลงให้เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง กระดาษอันไหนเราใช้ได้เราก็ใช้ไปก่อน แนวทางพัฒนา แบ่งครึ่งสามตัวบน สามตัวโต๊ดสองตัวบนสองตัวล่างค่ะพี่น้อง อืม หวยลาวพัฒนา ยี่สิบสามกยหกเจ็ด สูตรเข้าหกแปด แปดหกตัวกลับนะ เอาสูตรนี้ลงให้สูตรเดียวนะ เด่น เด่นงวดนี้ก็คือ สี่และห้า จัดไปเลยค่ะ สองตัวก็มี เก้าห้าเก้าหกอ่ะสองตัวนะ บนบวกล่างกลับด้วย เก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้าศูนย์หก เดี๋ยวเด่นตัวไหนค่อยมาดูกันพี่น้องว่าตัวไหนมันเข้าเด่น สามตัว โต๊ด หกชุด หกหาง สองตัวไปกลับบนล่างนี่ก็สี่หางเด้อ สูตรเข้าหกแปดค่ะพี่น้อง กลับไปดูคลิปย้อนหลังเลยค่ะว่าเข้าจริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริงก็ไม่เอามาพูดหรอกพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องจะคอมเมนต์มาว่าให้ เข้าจริงถึงเอามาทำ อันนี้เด่นให้ไปที่ห้าเด้อ เด่นให้ไปที่ห้า แค่นี้ สูตรเข้าหกแปด วันที่ยี่สิบสามเอา สองตัวบนล่าง ตัวนี้หกหางเด้อ ตัวนี้ก็สองตัว สามตัวโต๊ดได้แก่ เก้าห้าแปด เก้าห้าแปด เก้าห้าเจ็ด เก้าหกแปด เก้าหกเจ็ด ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์หกแปด แปดชุดตัวพี่น้องว่าแม่น แปดชุดเด้อ หก นี่ก็ศูนย์หกแปด ศูนย์หกเจ็ดสองสี่หกแปดชุด แปดหางค่ะพี่น้องเขียนผิดเขียนไม่ขอโทษขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วย หามาเด่นให้บัดเนี่ย เขากับเด่นสี่บ่มีเด้อพี่น้องเด้อเด่นมันมาสองตัว บางคนถามหาว่าเอาสี่มาจากไหนไม่เห็นมีมันไม่มีมันไม่มา สูตรมันมาเด่นสองตัวแต่เลขเราทำออกมามันก็ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้แล้วก็มาดูใส่กับว่ามันเข้าเด่นตัวไหน ถ้าเข้าเด่นห้าเราก็เน้นไปที่ห้าเด่นสี่มันไม่มีมีแต่เด่นห้าอย่างเดียว เด่นสี่มันไม่มีเราก็ตัดออก ถ้าเราไม่ตัดบางทีเด่นห้ามันไม่มาก็มาเด่นสี่ก็มีดิพี่น้อง เด่นเนี่ยแม่นนะเด่นสองตัวนะ ให้เอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่น ตัวนี้จะขีดเอาตัวนี้จะขีดเอาเด้อ อ่า สูตรนี้แหละเข้าหกแปดนะพี่น้องสูตรเข้าหกแปดเด้อ วันที่ยี่สิบสามเด้อ สองตัวสามตัวอ๋อเน้นให้ตัวนี้เด้อ ตัวเน้นนะจ้าตัวเน้น นี่แหละมีแค่นี้แหละตัวเน้นน่ะ เนี่ยอันนี้ก็แค่สองอันนะติดติดห้าแค่สองอันส่วนมากเน้นให้จะมานะคะฮะจบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะแคปหน้าจอแล้วบ่